วันนี้ลูกอาการไม่ดีเท่าไหร่ค่ะ แต่พอสวดมนต์ให้เขาฟังและร้องเพลงให้เขาฟัง เขาจำได้ เขาดีใจ จากนั้นก็เงียบอีกค่ะ
สวัสดีค่ะเพื่อนๆยายเพ็ญกำลังไปเยี่ยมลูกค่ะ ไปแต่เช้าค่ะ หน้าร้อนแดดมันดี มันก็เลยดูเหมือนไม่เอ่อไม่เช้าค่ะเพื่อนๆ แต่พอเข้าไปในห้องลูกสาว แล้วเขาก็ยังนอนอยู่เลยค่ะ แล้วม่านก็ปิดค่ะ ถ้าไม่ปิดม่านมันก็จะไม่ดูเหมือนกลางคืน เพราะว่าหน้าร้อนนอร์เวย์ตะวันค้างฟ้าค่ะ แล้วแดดจะเยอะค่ะ เยอะไปจนถึงขนาดเที่ยงคืนสว่างเลยค่ะเพื่อนๆ หน้าร้อนแทบจะไม่มีกลางคืนเลยค่ะเพื่อนๆ แต่ส่วนหน้าหนาวนี้แทบจะไม่มีกลางวันเลยค่ะ มันแปลกนะคะ เป็นประเทศที่แปลกมากเลยค่ะ แต่อยู่ได้มีความสุขค่ะเพื่อนๆ ไปเยี่ยมเมื่อวาน ลูกสาวอาการดีมากเลยค่ะ แล้วเอ่อยายเพ็ญก็ได้พูดได้คุย ได้สวดมนต์แล้วก็หยอกล้อเขานิดหน่อยค่ะ ถึงอาการดีก็ก็ต้องระวังค่ะเพื่อนๆ เขาก็เพิ่งจะผ่าตัดมาเพิ่งจะฟื้นตัว กว่าจะฟื้นตัวก็ขึ้นขึ้นลงลงหลายรอบค่ะ เล่นเอายายเพ็ญตลบหน้าตลบหลังเลยค่ะเพื่อนๆ ด้วยความตกใจและเสียใจค่ะ และหวังว่าเขาคงอาการดีค่ะ มาแต่เช้าก่อนลูกจะเปลี่ยนเสื้อผ้าค่ะ ถึงเขาจะนอนอยู่ในเตียง ถึงเขาจะหลับอยู่ แต่ก็ไม่เป็นไรค่ะเพื่อนๆ อย่างน้อยก็ได้ไปให้พร ไปสวดมนต์ ได้ไปจับไปคลำลูกสาว ไปจับไปลูบลูกสาว คือไปให้กำลังใจลูกสาวค่ะ ถึงเขาจะนอนและหลับอยู่ เขาก็ซึมซับอยู่ดีเลยค่ะเพื่อนๆ และอีกอย่างหนึ่งยายเพ็ญได้คุยกับพนักงานที่ดูแลเขาทุกครั้งค่ะ เขาจะมารายงานทุกครั้งว่าอาการลูกเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เวลาไปมันก็ได้ข้อมูลจากลูกสาวด้วย และอยู่ใกล้ลูกสาวด้วยค่ะ แต่ก็อยากจะมาช่วงที่เขานั่งรถเข็น แต่ก็จะพยายามเปลี่ยนเวลามาเรื่อยๆเลยค่ะเพื่อนๆ เวลาสายๆออกมาหน่อยถึงจะปะทะก็ไม่เป็นไรบางครั้งมันก็ไม่ปะทะค่ะ เพราะว่าบางครั้งยายเพ็ญก็อยากอยู่กับลูกตอนที่เขาตื่น หรือว่านั่ง เราได้พูดได้คุยกันโดยตรงได้หยอกล้อกันค่ะ แต่ช่วงเช้านี้ ส่วนมากเขาจะนอนค่ะไม่ใช่ส่วนมากเลยค่ะนอนตลอด คือหลับบ้างตื่นบ้างบางทีเขาก็หลับไม่ได้ทักทายคุณแม่แต่อันนี้ไม่เป็นไรค่ะ อย่างน้อยแม่ก็ได้ทักทายลูกค่ะ มาแต่เช้าแล้วถนนมันไม่มีรถค่ะเพื่อนๆ มันเงียบ มันเงียบค่ะมาแต่เช้าแล้วมันเงียบแล้วรถไม่ ไม่เยอะ <laughs> ยายเพ็ญก็ขับรถลืมเลยค่ะเพื่อนๆเวลาคุยไปก็ลืมไปว่าตัวเองขับ เร็วหรือขับช้าค่ะเพื่อนๆ <laughs> เดี๋ยวยายเพ็ญจะเข้าไปเยี่ยมลูกแล้วเดี๋ยวจะออกมารายงานว่า อาการเป็นยังไง ตื่นไหมหรือว่า พนักงานบอกอะไรมาบ้าง ลงรถออกมาแล้วอากาศเย็นมากเลยค่ะเพื่อนๆลมหวดๆตอนนี้ก็ถึงบ้านแล้วค่ะ บ้านลูกสาวค่ะกำลังขึ้นไปข้างบนค่ะ เอ้ย จ๊ะเอ๋ จ๊ะเอ๋ เอแม่มาปลุกเหรอลูก ฮะ แม่มาปลุกเหรอคะ <laughs> ไม่คุยกับพนักงานบอกว่าหนูกำลังหลับ แม่มาปลุกแต่เช้าเลย เดี๋ยวนอนอีกก็ได้ลูก ฮะ แม่มาปลุกแต่เช้าเลย อีโอ้หันแก้มให้ หันแก้มให้ค่ะ เอียงแก้มให้แม่เลยคะ อี เอียงแก้มให้แม่เอียงแก้มให้แม่ อี เอียงแก้มให้แม่จุ๊บนะอ่าเอียงแก้มแม่จุ๊บ เออแม่มาปลุกลูกแม่มาแต่เช้า อืม แม่มาแต่เช้านะคะเดี๋ยวเรา สวดมนต์ด้วยกันนิดหน่อยหรือว่าร้องเพลงด้วยกันนิดหน่อย อืมถือกันนะคะแม่เอาผ้าลง <laughs> เออไหนดูไหนดู นอนหัวตักหมอนเลยคะคนเก่งเนี่ยนะคะคนเก่งนะ อืม โอ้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 สั้น อย่างนี้ลูกอย่างนี้อุ้ยผมจิก เฮ้ย เดี๋ยวแม่เสียงขึ้นนิดนึงนะคะ เอออาการดี
ตื่นแต่เช้าอาการดีแต่เช้าเลย มี เอฟ ซี บอกว่าไม่ได้ยินเสียง ยายเพ็ญไม่ได้ใส่อันเนี้ยค่ะแล้วพูดเบามาก และเสียงก็ไม่เข้าค่ะ ก็เลยใส่อันนี้ดูวันนี้ว่าจะมีเสียงไหมเพราะว่าตอนเช้ายายเพ็ญจะพูดไม่ดัง แล้วก็ไม่ค่อยจะทักทายเพื่อนๆเท่าไหร่เพราะว่าตอนเช้าเขากำลังนอนค่ะเอ๊ะจะอีเอ้ยเอียงเอียงแก้มไหมไม่หอม เอียงแก้มไม่หอมเลยคะไหนหอมหน่อยสิข้างไหนก่อนข้างไหนก่อนอืมอืมอืมข้างนี้ก่อนเหรอแล้วก็ข้างนี้อืมอืมเอออีกเหรออืมอืมอืมเอ้ยชื่นใจก็แม่อืมเอออ่ะทักทายแม่ลูกทักทายแม่จับแม่หน่อยจับแม่หน่อยอ่ะจับแม่หน่อยลูกอืมทักทายแม่หน่อยสิอ่ะจับมืออืมอืมอืมแม่รักหนูนะอืมแม่รักน้องจูลี่อืมลูกสาวแม่คนนี้อืมอืมเอ้ยอืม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 ลูกสาวแม่อืมลูกสาวแม่จะอีโอ้ยอืมส่งเสียงหน่อยสิส่งเสียงหน่อยส่งเสียงหน่อยอืมอืมจุ๊บทั้งสองข้างสองข้างอืมเอ้ยพอใจเห็นแม่แต่เช้าฮะใช่ไหมพอใจเห็นแม่แต่เช้าพอใจค่ะเพื่อนๆแม่ก็พอใจลูกก็พอใจค่ะอืมลูกสาวแม่แม่มาแต่เช้าแม่ไม่พูดดังอืมพูดเบาๆก็ได้อืมฟังสวดมนต์เลยไหมอิติปิโสภะคะวาอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชาจรณสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสธัมมสารถิสัตตาเทวมนุสสานังพุทโธภะคะวะตินะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมณีนพรัตน์ศรีสหัสสะสุธัม
มา พุทโธธัมโมสังโฆ ยะถา พุทโมนะ พุทธ บูชาธรรม บูชาสังฆบูชา อาทิ ตานัง วรังกันตัง สีวลี จะมหาเท รัง อังวันตามิทุระโต อังวันตามิทาตุโย อังวันตามิสัพพโส พุทธธัมมสังฆ ปูเชมิ จ้า สวดมนต์ให้ฟังจนจำได้เนาะ เนาะจำได้แล้ว จำเสียงสวดมนต์จำบทสวดมนต์ได้แล้ว <laughs> ซึมซับนะลูกนะหายวันหายคืน ขอให้คำสวดมนต์ของแม่จะจงเป็น คำสวดมนต์ที่ศักดิ์สิทธิ์ และสามารถช่วยลูกสาวของแม่คนนี้ที่แม่นั่งจับอีนี้ ได้ตั้งแต่บัดนี้เดี๋ยวนี้ตลอดเส้นทางมรรคผลนิพพานนะคะ อืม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  เอาอีกไหมอีกรอบหนึ่งไหม พอเลิกสวดมนต์ก็ ไม่ส่งเสียง ดูเขาทำตา อืมอืมทำตาเหมือนคนคิด คิดหาทางออกเนาะ ใช่ไหมคะ พิจารณาบทธรรม บทสวดมนต์ ใช่ไหม อืม นอนนิ่งเลยค่ะเพื่อนๆนอนนิ่งแล้วก็ตาล็อกเล็กล็อกเล็กอืมหายวันไหนคืนนะคะ ล้างหน้าแปรงฟันนะไหม เอาเพลงล้างหน้าแปรงฟันสักบทหนึ่งไหม ขอเสียงหน่อยนะ ขอเสียงแม่หน่อยขอเสียงหน่อย ตื่นเช้าล้างหน้าแปรงฟัน แปรงทุกๆวันฟันจะสวยดี แปรงขึ้นแปรงลงเข้าสี วันละสองทีแปรงฟันแปรงฟัน เอ้ย เสียง ส่งเสียง ส่งเสียงให้แม่ ส่งเสียงให้แม่ อีแม่ดีใจลูกอืม อืมแม่ดีใจที่หนูส่งเสียง เพราะว่าแม่ขอเสียง แม่ก็ได้เสียง แม่ขอให้ลูกหาย ลูกก็หาย อืม ใช่ไหม อืม อยู่กับพระพุทธเจ้านะคะอืม <laughs> ลูกสาวแม่เอออาจับแม่หน่อย จับแม่หน่อย จับแม่หน่อย จับแม่หน่อยลูก จับแม่หน่อย เออ จับแม่หน่อย อืม อืม ไม่อยากจะ ได้ความรู้สึก จากมือหนู จับแม่หน่อยลูก ทักทายแม่หน่อยสิ เอามือจับแม่ ทักทายแม่ด้วยมือ เออสัมผัส สัมผัสแม่ แม่ได้สัมผัสมือหนูแม่ชื่นใจ ชื่นใจ อี หายวันหายคืนนะคะคนเก่งนะ หายวันหายคืนจ้ะ ขอให้พรแม่จงศักดิ์สิทธิ์นะ ขอให้หนูหายวันหายคืน สุขกายสุขใจ ยิ่งยิ่งขึ้นไป ได้ได้รับความช่วยเหลือจากผู้ที่ช่วยเหลือได้ ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปตลอดไปเถิด สาธุ พูดเป็นไหมคะ สาธุ อืม <laughs> ลูกสาวแม่ แม่เห็น อย่างนี้แล้วแม่ก็ชื่นใจลูก อืม สุขกายสุขใจลูก อืม ขอให้หนูจงมีความสุขสวัสดี สุขกายสุขใจนะคะ อืม แม่รักหนูนะ แม่รักหนูนะ อืม คนเก่งของแม่ อืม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  อืมอืม อืม สุขกายสุขใจยิ่งยิ่งขึ้นไปนะคะอ่ะจ้ะ สาธุ <laughs> ไม่สาธุให้ลูกก็ได้ นะ อืม <laughs> อาการดีมากเลยค่ะเพื่อนๆเขายิ้มแย้มแจ่มใสค่ะ พูดเบามากค่ะ เพื่อนๆอาจจะไม่ได้ยินค่ะ จ้า <laughs> ขอบคุณขอบคุณขอบคุณ ขอบคุณที่น้องจูเลียอาการดี อืม โอ้เห็นอาการอย่างนี้แล้วแม่ก็อุ่นใจลูก อุ่นใจ นะ ขอให้หนูอาการดีขึ้น ทุกวินาทีเลยนะคะ ตลอดไปอาการดีขึ้น ตั้งแต่บัดนี้เดี๋ยวนี้ ตลอดไปลูก ยิ้ม แต่ไม่ยอมส่งเสียง <laughs> <laughs> ประหยัดเสียงเหรอ ประหยัดเสียงเลยคะ อืม อืม จะยังไงก็ช่างขอให้หนูจงเป็นปกติดีทุกอย่างลูก สุขกายสุขใจนะคะ ยิ่งยิ่งขึ้นไปนะคะ นะคะ โอเค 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 อย่า โอเค ขอบคุณค่ะ เออขอบคุณค่ะ อืม อยากคุยด้วย อยากคุยด้วยเหรอ เออ อยากคุยด้วย ก็คุยสิลูก อืมแม่ก็คุยอยู่ คุยกับน้องอยู่ คุยกับแม่สิ <laughs> คุยอะไรก็ได้ คุยอะไรก็ได้ สุขกายสุขใจนะคะ สุขกายสุขใจนะคะคนเก่ง อืม อืม ลูกสาวแม่ เอ๊ะ ลูกสาวแม่ ใช่ไหม ใช่ค่ะ เลเพเตเอติกัปปันคเตโปมินหัต โซปินเตเดไรนะอเวเตเรหันดัต โซกัมสุเลโนจินตโปมินหัต ดาบิเดลีอีเพเตกับสัมกัต โปมินหัต โอ้ยส่งเสียงเหรอ เพลงนี้แล้วส่งเสียง จ้ะ อืม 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 เออแม่ยิ้มตลอดเลยเวลาหนูอาการดีลูก เออ หนูสุขกายสุขใจ ยิ่งยิ่งขึ้นไปตั้งแต่บัดนี้เดี๋ยวนี้เป็นต้นไป แม่ก็สบายใจแล้วลูก อืม ขอให้หนูมีแต่ความสุขอยู่ในเหตุการณ์ดีๆสถานการณ์ดีๆนะคะ พบเจอแต่สิ่งดีๆลูก อืม อืม <laughs> เขาง่วงครับเพื่อนมาแต่เช้าอยู่เขาง่วง เดี๋ยวจะให้เขาพักผ่อนเดี๋ยว ยายเพ็ญจะนั่งสวดมนต์เงียบๆกับเขาสองต่อสองค่ะ เดี๋ยวจะให้เขาพักผ่อนนิดนึงค่ะเพื่อนเพราะว่ามันยังเช้าอยู่
ตอนนี้ก็หลับแล้วค่ะเพื่อนๆ ยายเพ็ญก็ได้นั่งสวดมนต์เบาๆ แล้วก็พูดเบาๆ แล้วแกก็เคลิ้มค่ะ เคลิ้มในที่สุดก็หลับ แต่ดูเหมือนว่าหลับไม่สนิทค่ะ แกจะเจ็บแล้วก็นอนดิ้นอยู่อย่างนี้แหละค่ะ เวลาแกหลับแกก็จะเจ็บ วันนี้แกเงียบไม่คุยไม่พูด ไม่อะไรเลยค่ะเพื่อนๆ แต่พอร้องเพลง หรือสวดมนต์ให้เขาฟัง เขาจะจำได้ เขาดีใจและส่งเสียงแค่แป๊บเดียวเองค่ะ เมื่อเขาไม่พูด อาการเงียบๆอย่างนี้ เขาจะเจ็บค่ะ ถึงจะหลับก็หลับไม่สนิท เขาก็ดิ้นอยู่อย่างนี้ค่ะเพื่อนๆ เหมือนกับนอนทุรนทุราย ด้วยความปวดค่ะ ถ้าเขาไม่ปวดเขาจะอาการดีมากเลยค่ะได้นั่งเงียบๆอยู่ข้างลูก แล้วได้ถ่ายวิดีโอให้เพื่อนๆได้ชมว่าเขานอนดิ้นทุรนทุรายอย่างที่เห็นนะคะ
ออกมาจากบ้านลูกสาวเลยค่ะเพื่อนๆ อาการเขาก็ทุรนทุรายอยู่ค่ะ ตอนที่ยายเพ็ญเข้าไปก็ได้คุยกับพนักงานค่ะ เขาก็รายงานว่าเมื่อวานนี้ลูกสาวอาการดีก็ลุกขึ้นมานั่งนิดหน่อย นั่นนี่ แล้วก็นั่งได้แค่สิบห้านาทีเองค่ะ เขาไม่ได้นั่งรถเข็นหลายวันแล้วนะคะเพื่อนๆ เขานอนแต่ในเตียงค่ะ แล้ววันนี้ยายเพ็ญก็ได้ไปสวดมนต์ให้เขา ตอนที่เดินเข้าไปนั้นเขาให้ยาเสร็จพอดีค่ะ พอให้ยาเสร็จนี้เขาจะตื่น เพราะว่าเขาแสบ แสบเส้น แสบตัว คือแสบด้วยยานะคะ เขาก็จะทุรนทุราย แล้วยายเพ็ญเข้าไปตอนนี้พอดี พอเขาลืมตาเห็นแม่ เขาก็ยิ้มด้วยสายตาค่ะ เขาเรียกว่ายิ้มด้วยสายตา อืม ถอดแว่น เขายิ้มด้วยสายตา แล้วก็แต่เสียงไม่มีแล้วค่ะเพื่อนๆ แต่เหมือนกับเขาพูด เขาพูดด้วยเสียง คือสีหน้าเขานะคะ แล้วยายเพ็ญก็พูดคุยกับเขาอย่างที่เห็นนะคะ ได้สวดมนต์ ได้ร้องเพลงให้เขา เขาก็ส่งเสียง แต่ช่วงเช้านี้เสียงจะไม่ดังค่ะ เพราะว่าตอนเช้านี่มันเงียบและเขาไม่ชอบพูดเสียงดังกับเขาเขาให้พูดเบาๆสบายๆเขาชอบอย่างนั้นค่ะเขาหลับก็จริงแต่หลับแบบหลับไม่สนิทค่ะยายเพ็ญก็ไม่รู้จะทำยังไงแล้วค่ะเพื่อนๆก็ได้แต่คุยในใจเวลาเขาหลับคุยในใจพูดในใจอธิษฐานในใจแล้วก็นั่งสวดมนต์ให้พลังเขาค่ะเพื่อนๆพอใจกับวันนี้อยู่ค่ะเพื่อนๆแต่ก็ไม่รู้จะหาทางออกยังไงค่ะช่วยได้เท่าที่ช่วยได้แล้วขอบคุณทุกกำลังใจที่เพื่อนๆส่งมาให้น้องจูลี่และพรดีๆค่ะขอบคุณที่ให้กำลังใจยายเพ็ญและลูกมาตลอดค่ะเพื่อนๆโชคดีบุญรักษาพระคุ้มครองค่ะโชคดีปลอดภัยสวัสดีมีชัยค่ะสวัสดีค่ะ